สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการเย็บล็อกนะคะ เย็บล็อกตะเข็บข้างให้ตรงกัน วิธีการเก็บเข็มกัดเข็มหมุดว่าล็อกอย่างไรให้ตรงได้แบบนี้นะคะนี้อย่างที่เห็นว่าคือลายขวางเขาแทบจะทั้งตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการล็อกนะต้องล็อกทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อยมีสอนการกัดเข็มหมุดนะคะ ว่ากัดแบบไหนนะ เวลาเราเย็บนะเราควรจะเย็บแบบไหนนะคะ ส่วนสำหรับชิ้นป้ายนะคะ ที่เราจะต้องเปิดตรงเนี้ย ตรงที่เราเย็บล็อกไว้ประมาณ10 นิ้วอะจากตรงเนี้ยเราต้องล็อกให้มัน ให้เท่าเป๊ะเลยนะคะ แต่หลังจากนั้น แล้วหลังจากนั้นเราก็เย็บย้ำไว้ตรงนี้ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาเปิด ตรงนี้ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาต้องมาเลาะมันออกนะคะ เหมือนที่อ้อยเย็บเนี่ย ก็ไม่เป๊ะมากเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวเราจะมาเลาะนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราล็อกเนี่ย10 นิ้วเนี่ยต้องเป๊ะนะคะ ส่วนสำหรับตรงนี้ก็ไม่ได้ปล่อยให้มันจนแบบไม่ให้จักไถจนลายมันเยื้องมากนะคะ เราก็ประคองเขาไว้แต่แบบเราไม่ต้องล็อกเหมือนขนาดข้างเท่านั้นเอง เพราะว่าตรงข้างเนี่ย เราจะต้องแบบให้ตะเข็บมันติดกันตลอดนะคะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเนี่ยอ้อยก็จะล็อกช่วงเนี้ย ให้ตรง และตรงนี้ก็ตรงชายเนี่ยให้ตรง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขามาห้อยเนี่ยมันจะต้องเท่ากันค่ะเมื่อเราเย็บเข้าขอบเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขอบโค้งนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะมาเปิดตรงนี้ให้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเว้นรูเนี่ยที่ตรงเนี้ยที่อ้อยบอกว่าตรงเนี้ย เราล็อกไว้10 นิ้วนะคะ ตรงนี้เราก็ เว้นรูไว้นิดหนึ่งเพื่อให้เวลาเรามาเปิดมันจะได้ง่าย ๆนะคะเราก็เปิดเลยค่ะ นี่นะคะ เราหลังจากนั้นเราก็เปิดเลยค่ะ เนี่ยก็เปิดนี่เลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่แม่นก็ใช้ ค่อยๆเลาะเอานะคะ แต่อ้อยจะใช้แบบมิโกเลยค่ะ คือ เราจะรู้เทคนิคของมันนะ นี่เมื่อเราเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้ถึงมันจะเป็นป้ายเปิดแต่ตอนเย็บน่ะเราก็ต้องล็อกมันไว้นะคะ เพื่อให้ ตะเข็บแบบมันจะได้มองดูแนบเวลาเรารีดหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างที่เห็นว่าอ้อยเคยมีสอนการวางลายนะ ว่าวางแบบไหนตรงนี้ก็เดี๋ยวเราสอยติดนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสาบเขาเรียกว่าสาบอย่างที่บอกว่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อที่อ้อยสอนเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าต่อด้านในในการที่จะซ่อนผ้า เพราะอย่างที่บอกว่าผ้าหน้าแคบแบบเนี้ย อันนี้ผ้าหน้าแคบเนี่ยผ้าคูบัวนะคะ หรือผ้าไทยทั่วไปอ่ะเขาก็จะหน้าอยู่ที่ประมาณ34นั่นเองนะคะ เนี่ยเวลาระวังเราก็จะต้องระวังอย่างระวังค่ะ ว่าตะเข็บที่เราต่อมันจะต้องอยู่ด้านในแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนสำหรับด้านในนะคะผ้าถุงป้ายเปิดนี่อ้อยมีสอนมาเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยการเย็บล็อกเสร็จแล้วเนี่ย นี่อธิบายไว้นานมากเลยนะ นี่ค่ะนี่ตะเข็บด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเมื่อเราล็อกเสร็จแล้วเราก็รีดให้เรียบค่ะ นี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เราป้าย ชิ้นที่ป้ายอยู่ด้านในเนี่ย ตรงนี้เราก็เนี่ย ก็จะป้ายมาถึงตรงข้างเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ และชิ้นนอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ว่าวิธีการล็อกทำอย่างไรนะคะ ค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนเย็บกันเลยนะคะ วิธีการกัดนะคะ ก็กัดตามอย่างเงี้ยค่ะ ตามทุกล็อกเลยค่ะ เนี่ยเขาจะมีสุดดิ้นอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยสุดดิ้นของเขาแบบนี้ค่ะ เราก็กัด เอาเข็มหมุดกัดแบบสุดดิ้น สุดลายของเขาแต่ละฝั่งเนี่ยแต่ละล็อกอย่างเงี้ยค่ะทำเหมือนกันทุกช่องเลยนะคะ เพื่อให้ออกมาเท่ากันนะคะ ก็เวลาเราเย็บนะคะ ก็คือเย็บผ่านเข็มหมุดไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเข็มน่ะก็จะมีสะดุดได้ค่ะ พอหลังจากที่เราเย็บตรงส่วนที่ไม่ใช่เป็นลายสกอตเราค่อยเปลี่ยนเข็มนะคะ ก็คือเข็มอันเนี้ยก็ต้องให้มันผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันก็ตรงแบบเข็มหมุดบ้างมันก็จะอาจจะกึดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ผ่านไปได้ค่ะนะคะอันนี้อ้อยเย็บอยู่ค้างอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าพอดีด้ายล่างหมดก็เลยอัดคลิปให้ทุกคนดูด้วยค่ะนะคะ ก็ไปเลยค่ะ ก็เย็บไปเนี่ยค่ะ ตามรอยที่เรากัดไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้ามเข็มหมุดไปเนี่ยมันก็จะดังแบบนี้ค่ะ ดังกึดกึด แต่มันได้ดังแบบทุกช่องนะ บางทีเขาก็สลับกันนะคะ แบบไม่ได้เจอทุกเข็มนะ เนี่ย ทีเนี้ยพอเข็มเราเจอเข็มหมุดอะทีเนี้ยการเย็บครั้งต่อไปมันก็จะเป็นแบบมันแหลม เข็มมันก็จะไม่คมแล้วค่ะ มันจะเป็นแบบทื่อๆนิดๆหน่อยนะคะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนไม่ไหวอะค่ะ เนี่ย ก็ทำไปนะคะเนี่ยค่อยๆเย็บไปค่ะ เนี่ยก็ตามมาที่เรากัดเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่เวลาเย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลังตรงนี้นี่อ้อยเย็บอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้อ้อยล็อกอีกช่วงหนึ่งแต่ว่าอ้อยรู้สึกไม่ถนัดก็เลยขอกลับนะคะ ก็กลับมาเย็บฝั่งนี้ได้ค่ะ ย้อนไปย้อนมาได้นะ ตามสะดวกเลยนะ เพราะว่าถ้ามันไม่ตรงเราก็ต้องล็อกเป็นจุดๆนะคะ ขนาดเรากัดขนาดนี้มันยังไม่ตรงเลยนะ บางทีนะคะ ผ้าเนี่ยมันเป็นแบบ ยิ่งผ้าฝ้ายเนี่ยคือ ถ้าปิดนิดหนึ่งเขาก็ไม่ตรงแล้วค่ะเนี่ยค่ะ อ้าวหลังจากนั้นเราก็ เนี่ย เย็บไปค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่หลังจากนั้นเราเอาเข็มหมุดออกดู เอาเข็มหมุดออกดูนะคะ ว่ามันตรงกันไหม นี่ค่ะ ก็ตรงนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็เยื้องนิดหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องแก้นะคะ ตรงเนี้ยเยื้องนิดหนึ่งก็ต้องแก้นะเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้มองดูตรงแล้วก็ดูไปค่ะ เนี่ยบางทีเราต้องล็อกแก้เป็นจุดๆเลยค่ะ แต่มันไม่ได้เป็นทุกอันนะ ก็คือเราต้องดูค่ะ ต้องตรวจงานดูนะคะ โหผ้าถุงสำเร็จเนี่ยถ้าเป็นลายขวางเนี่ยถือว่าเป็นลายขวางทั้งตัวนะคะ ตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ เราก็จะต้องมาส่องดูนะคะ ว่าตรงไหนถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงเนี่ย พวกนี้ตรงหมดเลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้ตรงนะคะ เนี่ยมีอยู่ตรงนี้จุดเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องเลาะแล้วเราก็แก้เขานิดหนึ่งนะคะนี่อ่ะเราก็ดูชายว่าตรงไหม นี่ค่ะ ก็ตรงนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ คือทุกอย่างต้องตรงค่ะ เพราะว่าลายพวกนี้ถ้าเราล็อกแล้วล็อกไม่ตรงมันมองดูไม่มีราคาเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล็อกให้มันตรงนะ มันจะมองดูไม่เสียราคาเลยอะ่ะ มันมองดูไม่ดีอะค่ะนะคะ ก็วิธีการขั้นตอนการล็อกก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ ส่วนสำหรับตรงเนี้ยเวลาเราล็อกเสร็จแล้วน่ะ บางทีน่ะเส้นเอวที่เรากิ้งไว้อะมันก็ไม่ตรงกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขีดแต่งนะคะ อย่างตรงเนี้ยมันจะต่ำลงไป อันนี้มันจะสูงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเราขีดแต่งนะคะ เราก็แบ่งครึ่งค่ะ อันนี้ก็ขึ้นครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ลงครึ่งหนึ่ง แบบไม่เอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราต้องแบ่งให้มัน แล้วก็ขีดไล่แต่งใหม่นะคะ เนี่ย พวกผ้าลายเราต้องแต่งอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็สองฝั่งก็ฝั่งนี้นี่ตรงทุกอันเลยค่ะ อ้อยทำครั้งแรกแล้วค่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะ เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปโพ้ง เดี๋ยวอ้อยไปโพ้งแล้วก็รีดให้ดูตรงต้นคลิปแล้วนะคะ ค่ะ ก็วิธีการล็อกก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ การล็อกนะก็ต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ เย็บผ้าถุงที่มันเป็นลายขวางทั้งตัวแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าหลังจากที่เราเย็บตะเข็บข้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปรีดนะคะ ไปรีดมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ไปรีดมันก็จะได้เป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบโค้งค่ะ วิธีการทำขอบโค้งอ้อยก็มีสอนมีอะไรหมดเลยนะคะ เนี่ยผ้าถุงป้ายเปิดนี่ลงไว้เยอะมากเลยค่ะนะคะ ก็วิธีการทำก็ จะยุ่งยากช่วงที่เราล็อกลายนี่แหละค่ะ เพราะว่าผ้าถุงที่มันเป็นแบบลายขวางอ่ะก็จะเนี่ยเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าการจัดทำคลิปของอ้อยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ในการตัดเย็บนะ ว่าการล็อกลาย มันควรล็อกแบบไหนนะคะ ก็คือการกัดการอะไรอ้อยก็มีสอนแล้วเนาะอ่ะค่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็เดี๋ยวอ้อยสอยนะคะ ตรงนี้ก็สอยค่ะ ตรง ป้ายที่เราเผื่อสาบตรงนี้ แล้วก็ติดตะขอค่ะ เนี่ยตะขอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัวบนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวล่างอยู่ตรงนี้ แล้วอันที่เรายื่นไปเนี่ย วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเอวเขา สมมติว่าเอวเอาเอวออก1 นิ้วอะเราก็ขยับผ้าออกมาค่ะ แต่ว่ายังไงอะผ้าก็ต้องเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อให้เวลาเราเกี่ยวตะขอน่ะ มันจะได้มีรองไม่งั้นอะตะขอมันจะไปทิ่มเนื้อเราค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีผ้ายื่นทุกครั้งนะคะ พอวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาอ้วนเขาแก้ออกแล้วตรงนี้มันถูกปล่อยออกหมดอะเราก็เอาผ้าอย่างอื่นมาต่อก็ได้ค่ะ ผ้าที่ต่อมันก็จะซ่อนอยู่ด้านในอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ